นะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ลูกชายก็พามาทานอาหารนะคะ ที่ร้านบ้านเคียงน้ำนะคะ อันนี้เมย์ก็มาถึงแล้วนะคะ เดินเข้าไปด้านในนะคะ วันนี้วันเกิดลูกชายพามาเลี้ยงนะคะ บรรยากาศรอบๆสวัสดีค่ะ ก็ ค่ำแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศริมแม่น้ำนะคะ นี่ลูกชายไปเลือก ที่นั่งอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศริมแม่น้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ
มีปลานึ่งไหมครับ
มีครับ
มีเป็นปลาอะไรปลาทับทิมเหรอ
บรรยากาศริมแม่น้ำนะคะ สดชื่นยามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ
พวกปลานึ่งมะนาวไหมปลาทับทิม ปลากระพง อ๋อปลาทับทิมด้วย
ปลาทับทิมจริง
มันเป็นนึ่งแจ่วนะ ลองไหม
อืม ก็ได้ลูกประเภทนึ่งแจ่วก็อร่อย อืม อย่างเดียวพอละลูก
ปลาทับทิมมีนึ่งมะนาวไหม
อ๋อมี
มี
อ่ะงั้นเปลี่ยนไหม <laughs> มันแซ่บกว่ากันใช่ไหม
น้องเจนชอบ
น้องเจนชอบ
อะไรอีก
เอาอะไรแม่ไข่ตุ๋นไหมจ๊ะ
อะไร
หรือว่าอยากกินอะไรไหม
ไม่เอาไข่ตุ๋น
โอเคอยากกินอะไร
หนูสั่งเลยแม่มีปลาพอแล้ว ก็หนูอยากกินแกงส้มไม่ใช่เหรอ
สั่งไปแล้ว
โอเคก็งั้นให้พี่อั๋นสั่งที่พี่อั๋นชอบ
น่ากินไปหมด ปลามงปลาหมึก
ชื่อร้านอะไรนะเนี่ย
บ้าน
บ้านเคียงน้
บ้านเคียงน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใครผ่านไปผ่านมานะคะ อยู่ สามโคกใช่ไหมฝั่งเขาเรียกอะไรนะตรงนี้ บ้านพร้าวใช่ไหม บ้านพร้าวนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ อยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
เจ๊กินอะไร
ำยากเลย
เขาจะได้กินอะไร
ก็ตอนนี้สั่งอาหารอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ
แกงคั่ว
ช่วงรอนะคะ
อยากกิน
ทอดจะเหลือเยอะไหม
เยอะเหลืออยาก
ลูกชายพามานะคะวันนี้ ช่วงรออาหารนะคะ เมย์ก็เดินรีวิวรอบๆร้านนะคะ ดูนะคะก็มีชาวบ้านนะคะ หาปลาอยู่กลางแม่น้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นลิบๆนู่นน่ะนะคะ บ้านเคียงน้ำนะคะ บ้านพร้าวนะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่คนละฝั่งกับสามโคกนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ ก็วันเกิดนะคะ ลูกชายก็พามา หาบรรยากาศนะคะ ริมน้ำนะคะ จะติดไหมคะเนี่ยจะติดลิขสิทธิ์ไหมคะ ก็ มีของเล่นให้เด็กๆด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็น่านั่งมากเลยนะคะ อาหารก็น่าจะโอเคนะคะ เพราะว่า ลูกชายเคยมาทานแล้ว <laughs> ลูกชายเคยมาทานแล้วนะคะ ก็ช่วงรออาหารนะคะ ก็มาชมวิวบรรยากาศนะคะ รอบๆร้านกับเมย์นะคะ เพื่อนๆค่ะ สวยงามยามเย็นนะคะ ก็เดินนะคะ เพื่อนๆค่ะ สั่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมย์ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะคะ ก็ช่วงเดินมันจะส่ายนิดๆนะคะนู่นนะคะ ก็มีคนหาปลาอยู่นะคะ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เพื่อนๆค่ะ บรรยากาศนะคะ สวยงามยามเย็นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าๆนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะ เมนูนะคะ วันนี้ ก็มีปลาทับทิมนึ่งมะนาวนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดสตอนะคะไปค่อนจานแล้วนะคะ มานี่นะคะ หมึกนะคะหมึก ผัดไข่เค็มนะคะปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะเพื่อนๆค่ะ แกงส้มปลาเลี้ยวเสี่ยวนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็ทานไป ได้แป๊บหนึ่งแล้วนะคะรอปลานะคะ ปลาเพิ่งจะมานะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> โอเคนะคะ มีทานต่อแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ